ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้จะมา reaction คลิปจากช่องแจ็คแฟนฉันนะครับผมก็วันนี้ถามว่าทำไมเรามาดูแจ็คแฟนฉันเพราะว่ามีพี่คริสด้วยนะครับผมก็เห็นแอดเห็นมาปุ๊บก็เลยเห็นแวบๆก็เลยเลือกที่จะมา reaction นะฮะก็มารับชมกันว่าสองคนนี้มาเจอกันจะเป็นยังไงนะครับผมผมว่าเคมีน่าจะเข้ากันนะครับผมไปรับชมกันของแจ็คแฟนฉันนี่ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับผมแต่เห็นในรายการอื่นๆตุงตะข่ายหรืออะไรรายการกันนิกกี้เนี่ยครับผมก็กับพี่นิกกี้นะฮะแล้วก็อันนี้คือรายการแล้วก็เป็นช่องของแจ็คแฟนฉันเองนะครับผมชื่อชื่อตอนว่าชื่อเขาชื่อชื่อ challenge ว่าขอของดารานะครับผมมารับชมกัน
ขอของดาราจ้า วันนี้นะจ๊ะก็อยู่ที่บ้านนะ ดึกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะครับ นี่นี่ท้องฟ้ามืดแล้ว ช่วงดึกเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยไปขอของดาราบ้านใคร
โอ้
ผมเชื่อว่ามันยากมากนะ กลางคืนน่ะไม่มีใครให้เขาเข้าบ้านนะ
อืม
ต้องหาดีๆนะ แยมมานี่ดิ ตอนนี้คู่จิ้นในแกรมมี่ใครดังสุด น้องออฟ น้องกัน คริสสิงโต มิวกัฟ มิวกัฟก็ดัง เตนิว คือต้องบอกว่าเด็กปัจจุบันที่เป็นคู่จิ้นกันเนี่ย โอ้โห คือแฟนคลับแน่นมาก วันนี้เอาใจคู่จิ้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะไล่โทรเลยว่าใครเนี่ยจะให้เราไปที่บ้านมั่ง
อืม
ออฟจุมพลจะรับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
<laughs> เย่ไม่รับยิ้มแห้ง
ออฟรอดไปแล้วหนึ่งออฟไม่รับ
อ่า
น้องคริสนะครับ คริส
ฮัลโหลครับ
คุณคริส
ครับ
คุณอยู่ไหนอะ
อยู่คอนโดครับว่าไงพี่
<laughs>
น้องเป็นไงสบายดีไหมลูก
สบายดีครับ สวัสดีครับพี่แจ็คสบายดีไหมครับ
สบายดีสิลูก ช่วงนี้โหไม่ได้เจอนานเลย
มาเมื่อไหร่
สบายดีใช่ไหมลูก
ครับผมครับผมแล้วเมื่อไหร่ไปสบายครับพี่
ใจเย็นนะใจเย็นจะจะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นครับพี่ล้อเล่นล้อเล่น
ให้ตายตลอดเลย ไม่โทรมาคิดถึง นี่ตอนดึกเราทำอะไรวันนี้
ปกติก็จะเล่นเกมหาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยพี่
พี่ก็เนี่ยหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลยเพิ่งเลิกงาน อยากกินข้าวมันไก่
อืม
ข้าวมันไก่สองพี่น้องอะ
สามนี่
อ๋อสามสามขาดไปคนหนึ่ง <laughs> ข้าวมันไก่สามพี่น้องเปิดไหม
ขาดไปคนหนึ่งพี่
ถ้าข้าวมันไก่สองพี่น้องนี่น่าจะอยู่สุพรรณปะใช่ปะ
เออจริงๆเปิดนะครับพี่แจ๊คอยากกินเหรอครับ
กี่สาขาตอนนี้เปิดกี่สาขาแล้ว
มีสาขาเดียวพี่
สาขาเดียวนะ
<laughs>
ไอ้ตรงอะไรวะตรงไอ้ที่ไปอ่ะ
เดอะสตรีทครับ
เออเดอะสตรีทผมฝากสั่งเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้ได้ไหม
อ๋อโอ้โหพี่สบายมากๆเลยครับพี่ไม่ต้องโอนตังค์หรอกครับพี่แล้วเดี๋ยวจะให้ผมส่งไปยังไงครับหรือว่ามาทานที่คอนโดเหรอครับพี่แจ๊คอยากมาทานที่คอนโดหรือว่าไงครับ
ผมเมื่อกี้คุยกับทีมงานแล้วเขาบอกว่าคู่จิ้นใน
ครับผม
จี เอ็ม ใครที่รับโทรศัพท์ผมผมต้องบุกไปบ้านเขาครับอนุญาตไหมเอาตรงๆไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ ก็ดีนะครับเพราะว่าจริงๆที่ที่ที่คอนโดก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับผมว่าไปที่บ้านก็ได้ครับอาม่าผมอยากเจอพี่แจ็คมากครับ
ไปบ้าน
น้องแมวน้องแมวอ่ะ
อ๋อ
อยู่นี่ครับพี่แจ็คแป๊บนึง ครับ
ไหนน้องแมว
เดี๋ยวผมพาไปด้วยเดี๋ยวผมพาไปด้วย
คอนโดไม่ให้ไปแต่ไปบ้านได้
ไปบ้านได้ครับ
แม่คุณพลาดแล้วนะ <laughs> อุ้ยพันนี้นี่พันที่แบบมีพี่แบงค์วงแคสก็เลี้ยงคุณโจ๊กโซคูใช่ไหมเขาเรียกพันอะไรนะ
สฟิงค์สฟิงค์
พี่แก้มก็เลี้ยงครับ
ใครนะ
พี่แก้มพี่แก้มวิชญานีครับ
เออพี่แก้มพันอะไรแยม
โอ้
สฟิงค์ครับ
สฟิงค์คือใครพันชื่อพันเหรอ
ชื่อพันธุ์ครับชื่อพันธุ์สฟิงค์แต่ว่ามันชื่อพลูโตครับพี่แจ็ค
โอ้โห
พลูโตพลูโต
อ๋อน้องพลูโตกี่ขวบแล้วเนี่ย
ปีกว่าๆครับปีนิดๆครับ
โอ้ โอ้โห เอางี้ผมอยากไปเจอแมวคุณคุณอนุญาตไหม
อนุญาตเลยครับแจ็คเดี๋ยวผมว่าผมอยากจะปรึกษาเรื่องเพลงกับแจ็คจริงถ้าศิลปินก็น่าจะต้องเป็นแจ็คนะครับผมเรื่องร้อง
ว้า
ไม่ศิลปินคือผมเนี่ยทำเพลงอะปังตลอดแต่ถ้าคุณจะปรึกษาผมเนี่ยคุณก็ต้องให้ผมไปที่บ้านโอเคไหมล่ะ
ว
มาเลยพี่มาหนุกๆมาดิ
มึงมึงไม่ไม่กลัวพี่ชัวร์นะ
เดี๋ยวผมบอกรปภ
ใจเย็นใจเย็นแชร์สถานที่มาเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับได้ครับเจอกันครับ
โอเคน้องรักเจอกันครับ
ครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้โห
เอาเพิ่งสังเกตนะเนี่ยห้องห้องของแจ็คแฟนฉันนี่เมื่อกี้ตั้งแต่เมื่อกี้ไอ้ตรงฉากสีส้มนี่เป็นเหมือนเหมือนใจแอนนะครับและอันนี้ดูห้องห้องของเขาใช่ไหมดูดิเป็นแบบ เสื้อใครเห็นใครเห็นเสื้อใจแอนก็จะเป็นลายเสื้อส้มแล้วก็เป็นลายสีน้ำเงินอย่างนี้นะฮะ มีโมเดลด้วยนะฮะโอ้เดี๋ยววันหลังต้องไปดูคลิปอื่นๆแล้วไม่รู้จะมีคลิปรีวิวโมเดลหรือเปล่านะฮะ
คิดเอ้ยมึงพลาดแล้ว ก่อนไปบ้านดารานะครับแจ็คก็จะเติมพลังนะครับให้อิ่มท้องนะครับด้วยโรบขนมปังใหม่จากฟาร์มเฮาส์ชิ้นใหญ่จัง
ขนม
choc chip ลูกเกดแน่นๆ ตาสเลยลูกเกดแน่นมาก
เอ้ยอันนี้ยังไม่เคยลองกินเลย ลูกเกดด้วยรสบวกช็อกโกแลตด้วย เอ้ยโมเดลโมเดล
แจ็คหอมแก้มกัน ได้สิเกต
อ๋อคือแบบกินแล้วแบบนึกถึงวัยย้อนวัยเลยทีเดียว
เกตโตขึ้นเราแต่งงานกันนะ ได้สิ อยากมีลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้โห
ลูกผู้หญิงสิจะได้หน้าตาสวยแบบเรา
อืม
ถ้าลูกผู้ชายหรือหน้าตาขี้เหร่เหมือนเธอ
นี่หนูคิดกันไปถึงนู่นเลยเหรอ
เกตว่าแจ็คขี้เหร่เหรอ เราไม่คุยด้วยแล้ว
เอา เทซะงั้น
แจ็คงั้นเราเลิกกันเถอะ
เทกันซะงั้น
อืมลูกเกดแน่นมาก แน่นมาก
ไอ้บ้ากัน
เออเราไม่ได้หมายถึงเธอนะเกดคือ
<laughs> หมายถึงลูกเกด
หมายถึงลูกเกดอะเสื้อแน่นมาก
อ๋อ
มึงบูลลี่ลูกกูเหรอ
อ้าว
เลิกกันไปแล้วก็จบไปดิวะ
คือ นี่เกดนี่เรามีขนมปังฟาร์มเฮาส์ขนมปังโลฟลูกเกด นี่อ่ะเราให้แน่นมากกินด้วยกันไหม นี่ข้างในอ่ะกัดเจอแต่ลูกเกดทั่วเลยจริงๆนะเกด ขนมปังโลฟใหม่จากฟาร์มเฮาส์ชิ้
อย่าบอกนะว่านี่คือแฟนแฟนกับ ลูกแจ็ค ใช่เหรอ หรือเพื่อนหรือพี่หรือน้องตายแล้วอันนี้คือไม่รู้จริงนะเพราะปกติเห็นแจ็คไปก็ไปคนเดียวอะไรเงี้ยไปแบบรายการ อะไรต่างๆเนี่ยผม
นใหญ่
แต่น่าจะเป็นคนในครอบครัวแหละ
ไส้แน่น กัดตรงไหนก็เจอไส้ทุกคำแบ่งได้สามชิ้นในหนึ่งก้อนขนมปัง กินเองก็อร่อยเต็มอิ่ม
สวยนะสวย
แบ่งเพื่อนก็สุขใจ
โอ้ไซส์เดียวกันน่ารักมาก
ขนมปังโลฟโกโก้ลูกเกดช็อกโกแลตชิพเนื้อขนมปังโกโก้เนียนนุ่มผสานลูกเกดและช็อกโกแลตชิพให้รสชาติหอมหวานจากโกโก้และช็อกโกแลตชิพ
วันนี้
และหวานอมเปรี้ยวจากลูกเกด
อ่าเริ่มหิวแล้ว
ขนมปังโลฟลูกเกดเนื้อขนมปังเนียนนุ่มผสมลูกเกดได้รสชาติหวานอมเปรี้ยวจากลูกเกดมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าทั่วไป
ยี่สิบบาท
จากปกติราคา ยี่สิบ บาทแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาพิเศษเหลือเพียง สิบแปดบาท
สิบแปดบาท
ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม มีบริการฟาร์มเฮาส์เดลิเวอรี่เพียงมียอดสั่งซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ เพิ่มเพื่อนได้ที่ ไลน์ แอด ฟาร์มเฮาส์ไทย นอกนั้นเขายังมี
อืม
Shopee ฟาร์มเฮาส์ ดอท ที เอช เป็นประเภทสินค้าฮอทดอก
อืม
แฮมเบอร์เกอร์ เกล็ดขนมปัง คุกกี้ และพายด้วยนะ สั่งกันเยอะๆนะจ๊ะ
ขายของเต็มที่มากนะฮะ ขายของไปวันห้านาที
นี่นะครับก็เข้าบ้านมาน้องกิฟต์นะครับ
มา
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับว่าขอของดาราตอนกลางคืนเนี่ยบ้านคุณคิดเนี่ย คุณคิด
สวัสดีครับ
เฮ้ย คุณได้ผมเข้าชัวร์ปะเนี่ย
สวัสดีครับเข้ามาได้เลยพี่สบาย
อุ้ย
โอ
มาก
อยู่คนเดี้ยวมะเนี่ย
อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวอยู่กับพ่อแม่ด้วยครับอยู่กับพ่อแม่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผม
น้องแมวน้องแมวคุณนี่น้องแมวคุณนี่น้องแมว สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่อยู่กับใครลูก
เอ่อจริงๆก็อยู่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีอาม่าอยู่ด้วยครับแล้วก็พี่ชายน้องสาวครับ
อ๋ออาม่า เฮ้ยคุณแนะนำตัวเจ้าแมวหน่อยสิ
โอ้โยนครบเลย
ครับผมอันนี้มัฟฟินครับ
แฟนคลับ
มาฟินมาฟินโอ้
นี่ดูสิโอ้น่ารักมากน่ารักนี่นะครับมัฟฟิน
เอาดิ
มีทานน้ำกันได้นะครับ
นะครับ โอ้โหดูแลดีมากเลยนะครับนี่มัฟฟิน
น่ารักมาก
ครับ
มัฟฟินอันนี้พันธุ์สกอตติชป่ะ
สกอตติชครับไม่ใช่
สกอตติชนะกี่ขวบ
อุ้ยแมวออก
ว้ายว้ายอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยยามอุ้มเลย
เอ้ย
อุ้มเลยครับไม่ไม่
กลัวเหรอกี่ขวบแล้วครับ
ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ปีนิดๆครับ
ไม่ไม่เราอะกี่ขวบแล้ว
อ๋อผมยี่สิบหกขวบ
ยี่สิบหกแล้ว
ครับผม
นี่
พี่แจ็คกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ผมสามสิบสองนะ
จริงๆผมดูพี่แจ็คมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะเป็นแบบแฟนคลับแฟนหนังเลย
เขาเป็นแฟนคลับผม
ใช่นี่ซักซีดหวยขั้นเทพไงผมดูตลอดเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแฟนฉันแฟนฉันโอ้
คุณเคยดูขอของดาราไหม
เคยดูครับดูตลอดครับ
คุณรู้ไหมว่าคอนเซ็ปต์ของรายการคือคุณต้องโดนให้ผมของผมไปทำบุญ
ทราบดีอยู่แล้วครับผม
แต่เล่าหน่อยดีกว่าเล่าเท้าความหน่อย
คือจริงๆแล้วตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยเป็นคนที่แบบสะสมของอะไรเท่าไหร่นะไม่ไม่ได้แบบว่ามีความชอบเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือเราอาจจะชอบเก็บของที่แฟนคลับให้มากกว่าคือตั้งแต่แบบทำงานเข้าวงการมาก็เก็บมาโดยตลอดเลย
ครับ
มีมีแบบว่าเอาไปบริจาคบ้างตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่แฟนคลับจะรู้ว่าคิดจะชอบเสื้อผ้าชอบอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็จะแบบเก็บไว้ในห้องนู้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็แบบเสื้อแฟนคลับผมก็มาแขวนไว้แบบนี้แล้วก็มีห้องข้างบนอีกครับเต็มห้องเลย
อ๋อนี่คือที่แฟนคลับให้มาเราก็เก็บหมดเลย
เลยใช่ครับ
ไม่แบบไม่เอาไปขายแบบพี่
อ๋อไม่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 ครับอาจจะมีแบบน้องๆมาขอยืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวไหนตัวโปรดตัวไหนหรือโปรดหมด
จริงๆโปรดหมดทุกตัวเลยครับพยายามจะใส่ให้ครบครับ
พ
ยายามจะใส่ให้ครบ
น่ารักมาก
เป็นเด็กน่ารักมากเลยนะครับ
จริงๆจริงๆข้างในก็จะมีแบบพวกกรอบรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยครับพี่แจ๊คแบบของเล็กๆน้อยๆคือบ้านบ้านตอนนี้แบบจะไม่ค่อยมีที่เดินเท่าไหร่
ได้เลยถ้าหนูอนุญาตให้พี่เข้าพี่เข้า
ได้เลยครับได้เลยครับ
ตามมาเลยครับตามมาเลยครับนี่นะฮะโอ้โห
นี่ครับก็จะแบบของแฟนคลับ
แฟน
นี่จริงเป็นโต๊ะกินข้าวตอนนี้กินข้าวไม่ได้แล้ว
โอ้
แฟนคลับให้มา
ของเก็บไว้
น้องเก็บไว้ยังดีเลยรูปเลิก
พี่แจ๊คครับ
โอ้ป้าป้าสวัสดีครับป้าแจ็คเองนะครับป้าขออนุญาตเข้ามาถ่ายได้ใช่ไหมครับป้าโอ้ขออนุญาตนะครับป้า
เนี่ยครับก็จะเป็นของแฟนคลับ
อาม่าเป็น เอฟ ซี อยู่นะ
โอ้โหอาม่าเป็น เอฟ ซี ผมเหรอครับ อยากจะถามอะไรผมด้วยใช่ไหมครับ
เขาเขาเขา
ดูแฉตลอด
เขาดูแฉตลอดนะแต่เวลาแจ็คออกมาเป็นพิธีกรเนี่ยเขาเปลี่ยนช่องเลย
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวมาชอบ
ไม่อยากจะถามว่าถูกหวยจริงหรือเปล่า
ถูกจริงครับอาม่า
เท่าไหร่
หนึ่งเจ็ดสองตัว
อ่ากี่ใบ
สิบใบ
ใบ
สิบใบ
ใจมากเลย
ผมมาไปสิบสองราศีมาหมอลักษณ์เขาบอกราศีพฤษภน่ะจะรวยอาม่าราศีอะไรครับ
ไม่รู้จำไม่ได้
รา
จำไม่ได้
ราศีน้ำตาลป่ะอาม่าไม่ไม่ใช่อาม่าไม่นั่น
คนละลาคนละลากัน
อาม่าชอบผมเพราะว่าอ่าเป็นพิธีกรกับแม่มดดำใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมอะชอบขโมยของพี่มดดำอาม่า
นี่ไง
เนี่ยเพิ่งพูดอยู่เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งเล่าให้คิดฟัง
ข้องใจมากของมดดำไปขายเนี่ย
เนี่ยกางเกงกางเกงเนี่ยผมยืมมดดำมาม่า
แล้วจะได้ขายหรอ
ถ้าม่าซื้อผมก็ขายเลยถ้า
ฉันจะซื้อกันมาทำไมของหลานฉันเยอะแยะ
โอ้ยโอ้โหคิดอาม่าคุณคุณโชคดีมากเลยอาม่าน่ารักมาก
มาจอยอะมาจอยครับ
มาจอยมาก
ใช่อาม่า
โอ้นี่พวกโมเดลนะที่คิดมีนะ
ทั้งหมดนี่คือแฟนคลับให้หมดเลยครับ
แฟนคลับให้หมดเลย
ยกเว้นยกเว้นด้านบนตรงนี้นะอันนี้อาม่าเขา
โอ้อาม่านี่ก็เป็นสายแบบว่ามูเตลูเนี่ย
เจ้าแม่กวนอิม
อ๋อเกี่ยวกับจีนนะเกี่ยวกับจีนเนาะถูกไหมฮะแล้วอีกมุมหนึ่งที่แบบคิดว่า บ้านหลังนี้เนี่ยมุมโปรดของเราคืออะไร
จริงๆมุมโปรดที่คือห้องนั้นเลยครับห้องที่เป็นเสื้อผ้าแฟนคลับแต่ว่าตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนจะมีแบบเป็นห้องเล่นเกมเล่นดนตรีอยู่ในห้องนั้นเลยอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะชอบใช้อยู่ในห้องนั้นครับ
อ่า
ได้ได้เดี๋ยวไปนั่งคุยกันในห้องแอร์เย็น
ได้เลยครับไปเลยฮะ นี่มุมโปรดของเราที่แบบเวลามานู่นนี่นั่นเพื่อนๆมานั่งคุยมาอะไรอย่างงี้ชอบเล่นเพลงกีตาร์
ชอบชอบตีกลอง
ชอบตีกลอง
ชอบเล่นดนตรีทุกอันเลยแต่ว่าก็เล่นพอเป็นไม่ได้เก่งมากครับ
แนวเพลงที่เราชอบเป็นเพลงไหน
จริงๆถ้าชอบเล่นเลยผมชอบเล่นร็อกถ้าตีกลองก็แบบไปถึงเมทัลได้เลยอะไรเงี้ยครับชอบมากชอบเล่นหนักๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าร้องเต้นอ่ะผมชอบแบบพวก อาร์ แอนด์ บี ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แว่นสวยนะแว่นสวยแว่นปล่อยแว่นปล่อย
นี่นี่เดี๋ยวเอานี้ให้พี่แจ็คเลยปึ๊บถอดเลยง่ายดี
เดี๋ยวร้องเพลงของผมหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับแจ็ค
เกิดมาโบกหักไหม
ผมอยากเล่นเป็นเกียรติมากครับแจ็คถ้าผมได้เล่น
ก็เป็นเกียรติผมน่ารักกับผมมากเลยต้อนรับดีมาก
หน่อย
แมว เสียงแมวร้องเลย แมว
ทำไมเธอถึงใจร้ายกับฉัน ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป หาใคร ห้ามเท่าไร ตัวเธอยิ่งไปจากฉัน อ้าว
บอกกับตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปไม่
โอ้
ที่ผ่านมาฉัน ไม่มีค่าพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รักฉันคือรักแท้ ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายให้โดนเธอรอ แทบจริง
จะจบแล้วลูกจะจบแล้วจะจบแล้วลูก
แพ้คนหลาย
ใจ ได้นะ ระหว่างที่เราร้องนะแมวแบบ เอาออกไปทีเอาออกไปทีเอาออกไปที
คงรำคาญมาก
สงสัยเขาไม่ชอบเพลงเราแต่ดีนะแมวน่ารักมากเลยนะ
ๆครับ
แมวน่ารักมากธรรมชาติมาก
ตัวนี้
ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้เข้าวงการทำอะไรมาก่อน
จริงๆก็เป็นนักเรียนแบบว่าเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรครับแล้วก็เราก็เรียนเล่นดนตรีไปเรื่อยอะไรเงี้ยเวลาที่ในในในมหาลัยมีอีเวนต์เกี่ยวกับเรื่องดนตรีอะไรเงี้ยเราก็จะไปออดิชั่นไปเล่นผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นนะผมไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการแสดงเลยนะแบบไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นนักแสดงหรืออะไรอย่างนี้เลยครับแต่ว่าเหมือนมีมีคนมาเจอผมในห้องสมุดคณะแล้วเขาก็ถามว่าเออไป cast ภาพยนตร์ไหมซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็จะปฏิเสธเขาอยู่แล้วครับแต่เขาบอกว่าคือในเรื่องมันเกี่ยวกับดนตรีนะมันคล้าย SuckSeed เลยแล้วก็พระเอกเนี่ยเป็นมือกลองด้วยเขาเลยแบบสนใจเราเพราะเขาเหมือนเขารู้ก่อนแล้วว่าเราตีกลองเป็นอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบเฮ้ยถ้ามันเกี่ยวกับดนตรีมันก็พอไหวก็ ก็เลยเอาไปไปไป cast ละกันอะไรเงี้ยครับพอไป
เออเออ
cast ก็ปรากฏว่าผ่านก็เลยเป็นก้าวแรกให้เราได้มาแบบลองบทบาทนักแสดงดูอะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นก็มีโมเดลลิ่งที่อยู่ในกองนั้นเนี่ยเชิญให้เรามา
ครับ
cast โซตัสใช่ครับก็เลยเป็นที่มาได้
อ๋อ แม่มดดำเนี่ยจะแบบโหเวลาไปที่
แม่มดดำน่ารักกับผมมากพี่แจ๊ค
เขารักคุณมากนะคุณมดดำ
ผมก็รักพี่มดดำมากพี่มดดำแบบช่วยตั้งแต่แบบผมไปออกแฉมาเรื่องร้านข้าวมันไก่อะคือมันดีขึ้นเยอะมากเลยครับต้องขอบคุณพี่มดดำมากๆจริงๆครับพี่มดดำดีมาก
เออ ข้าวมันไก่สามพี่น้องใช่ไหมเปิดมานานแล้ว
ครับผมใช่ครับเปิดมาประมาณเกือบเกือบปีครับประมาณแบบก่อนโควิด
เออ
เอ้ยช่วงโควิดระลอกแรกประมาณนั้นเลยครับผ่ากลางช่วงโควิดระลอกแรกมาเลยครับ
สูตรเด็ดคือเลยว่าข้าวมันไก่แม่งเปิดกันเยอะนะเว้ย
คือเหมือนผมมาทำกันสามคนใช่ไหมครับมีผมพี่เวฟกับแท็บแล้วพี่เวฟเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารอยู่แล้วเป็นร้าน Little ฮ่องกง
เออ เออ เออ
แล้วเขาอ่ะเหมือนเขาไปได้สูตรข้าวมันไก่มนเทียน
เออเออ
อะไรเป็นสูตรของโรงแรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับเขาก็เลยเอามาลองทำดูแล้วผมชอบกินไก่ทอดอยู่แล้วก็เลยแบบอ่านรวมตัวกันคนชอบกินไก่อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ๋อ ก็มีทั้งต้มและทอดแต่ตั้งชื่อว่าข้าวมันไก่สามพี่น้อง
อืม ใช่ครับ
วันนี้มีให้เรามากินไหม
มีครับ
แหม
พี่แจ็คมาทั้งทีก็ต้องมีครับ
นอกจากขอของดาราแล้วยังขอแดกฟรีอีก
ครับ โอ้ได้เลยครับสบายมากครับพี่แจ็
ขอแค่
ไม่ว่าผมนะ
ค ไม่ว่าเลยครับ
กินฟรีได้นะ
แต่ว่าเดี๋ยวพอตบบ่าไม่กลับก่อน
บริษัท thank you
thank you โอเคได้เลยครับ
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวมากินข้าวมันไก่กันครับ
ได้ครับ และนี่คือร้านข้าวมันไก่สามพี่น้องนะครับผมก็อันนี้เป็นไก่ทอดกระเทียมครับผมปีกไก่ทอดกระเทียม
โอ้ โอ้ น่า
อ่
ครับอันนี้เป็น
กินมาก
า
ยำไส้กรอกครับพี่แจ็คแล้วก็อันนี้เป็นจริงๆเป็นข้าวยำไก่แซ่บครับเราจะต้องราดอันนี้ราดอันนี้ลงไป
โอ้โห
อ่า
ด้วยครับราดราดราดน้ำยำลงไปด้วยครับพี่แจ็ค
โอ
อืม
ปีกไก่ทอดหม่าล่าครับอันนี้รส
้
อ๋อมีหม่าล่า
หม่าล่าใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็อันนี้เป็นไก่ทอดปกติเลยข้าวมันไก่ทอดครับอันนี้ก็ข้าวมันไก่ต้มแบบไม่มีหนังแล้วก็อันนี้แบบมีหนัง
อืม อืม ครับ
แบบหนัง
ครับพี่แจ็คปกติพี่แจ็คกินมะนาวดองป่ะครับ
ผมชอบมากนี่
จริงเหรอครับอาม่าผมอ่ะทำมะนาวดองเองแล้วก็เนี่ย
มะนาวดอง
เหรอ
เป็นเป็นหนึ่งเมนูในร้านเดี๋ยวผมเอามะนาวดองให้พี่แจ็คกลับไปทานไหมพี่แจ็คเอาปะ
อืม อุ้ยพี่เกรงใจดิ
จริงๆมากเขาทำแบบเยอะมากจะมีแบบโหลมะนาวดองวางอยู่
โอ้น้องมันเกรงใจใส่ถุงดิรออะไรอ่ะ
ได้
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
โอเคโอเคโอเค
ใจเย็น
โอเคเนี่ยครับ
โอ้กูขอของขอของดาราจริงเฮ้ยแล้วเห็นบอกมีเมนูเด็ดด้วยคืออะไรอันนี้อะไรเป็นกล่องนี้
อันนี้ครับไว้สำหรับเป็นแบบเวลาไปกินกับเพื่อนหลายๆคนเป็นปาร์ตี้เซตอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊ค
อ่า มาขอให้โอ้โหคุณโจ
โอ้
ครับเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห โอ
ใช่ก็จะเป็นแบบว่าไก่ต้มไก่ทอดแล้วก็ไก่แซ่บด้านข้างอะไรเงี้ยครับ
้ ตากล้องผมหิวนะฮะตากล้องผมหิวนะฮะกินกินในนี้เลยดีไหม
น่ากินมาก
ได้เลยครับกินกินอันนี้ก่อนได้ครับอันนี้ให้พี่แจ็คกลับบ้านครับอันนี้ให้พี่แจ็คกลับบ้าน
กินในไหนดี อ่ะนี่ก็ กูนี่มีบุญจริงนะทำรายการของของดารานะนี่นะฮะดูนะฮะ
พี่เอาซ่อมเดี๋ยวผมแกะให้เอาถ่ายถ่ายไปด้วยแล้วก็จิ้มกินไปด้วยพี่
กินด้วยกันครับ ทีมงานมากินด้วยกันครับ
นี่ครับโอ้ย นี่ครับพี่จิ้มไปด้วย
โอ้ เนื้อหนาปัก
นี่นะผมวางไว้ตรงนี้นะพี่ตรงนี้นะ
แบบน่อง เฮ้ยมันมีความเป็นแบบไก่นุ่มแบบอารมณ์แบบฮ่องกงอ่ะใช่ป่ะเนาะเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
ครับ อันนี้น้ำจิ้มขิงได้ลอง
อืม
เดี๋ยวลองกินหม่าล่าดูไหมครับหม่าล่า
เอาหมามาทอด
ไม่ใช่
ไก่นะครับคุณดูปีกไก่มานะครับ นี่ฮะ
อื้อหือ
เฮ้ยอร่อยว่ะข้าวมันไก่ของน้องคริสอ่ะมันมีความเป็นแบบไก่แบบนุ่มๆ
ครับ
เด็กชอบนะฮะ
ให้พี่เวฟบอกผมมานะครับว่า
ว่า
คือตัวเนื้อไก่เป็นไก่แอสเพียวของเบทาโกครับก็คือมันไม่ไม่ได้เป็นมีฉีดสารเร่งอะไรเงี้ย
มียำเนี่ยเอามามา
ไว้ตัดเลี่ยนครับเผื่อแบบ
ยำมาฮะ ใครดูยำเอ้ยใครดู ใครดูอยู่ขอของดาราสั่งได้เลยนะครับ อืม เฮ้ยน้ำยำดีมากเลยอ่ะ
ผมอยากถามพี่แจ็คมานานมากแล้วพี่แจ็ค
ว่า
คือปกติเวลาที่พี่แจ็คอยู่กับพวกพี่แจ็คพวกพี่อะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาเล่นบทปีนเกลียวเขาแบบกล้าเล่นหรืออะไรเงี้ยปกติพี่แจ็คแบบขออนุญาตก่อนมาแบบก่อนหน้านั้นหรืออะไรเงี้ยครับ
พี่เป็นเด็กน่ารักนะ
ขอก่อนเลยว่าเลย
ไม่ต้องขอเลย
ล้อเล่นผมรู้
เล่นกูเล่นต้องขอก่อนเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไง
แล้วถ้าสมมติว่าแบบมีรุ่นน้องมาแบบมาขอเล่นบ้างอะไรเงี้ยพี่แจ็คจะแบบเป็นคนซีเรียสกับเรื่องนี้ป่ะ
นี่เจ้าเลยอ่ะ จะตบเลยอ่ะจะได้เก่งหัวเรา ตบได้
รู้รู้ก่อน
รู้รู้ก่อน
ปกติเราเป็นคนเกเรป่ะ
ปกติถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนอะผมจะเป็นตัวโดนแกล้งเลยคือถ้าอยู่ในกลุ่มอาจารย์ผมจะเป็นเหมือนพี่เลยคือแกล้งไงก็ไม่ค่อยโกรธผมอะอะไรเงี้ย
เจ้าชู้ป่ะเราอ่ะเจ้าชู้ป่ะ
เคยเจ้าชู้ครับเคยเจ้าชู้ตอนเรียนอะไรเงี้ยครับก็จะส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหากับกลุ่มเพื่อนๆผู้ชายนะมีแต่ปัญหาเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ ครับ
แฟนเยอะไหมตอนเรียน
ไม่เยอะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนที่แบบหลายๆคนเขาหมายปองด้วยไง
อ๋อ
แบบก็ฮอตด้วยคนก็คุยเยอะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเรามาอันดับที่เท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ยแต่เราก็จะแบบเอาของเราให้ดีที่สุดอ่ะอืมใช่ครับ
ตอนนี้โสดไหม
โสดครับแจ็คหายผมหน่อยดิ
สเปคไงสเปคอ่ะบอกมา
คือจริงๆอ่ะผมกับพี่นิกกี้อ่ะสเปคเดียวกันรู้รู้จักสเปคของพี่นิกกี้ไหมครับผมกับพี่นิกกี้คุยเรื่องผู้หญิงจะเหมือนกันมาก
นิกกี้สเปคเขา
ชอบเด็กเรียนชอบเด็กเรียบร้อยชอบแบบเด็กถือหนังสืออะไรเงี้ยครับเหมือนกันผมก็ชอบแบบนั้นเลยครับ
เหรอ
ชอบเด็กชอบเด็กเนิร์ด
เอาเด็กเนิร์ดหน่อย
ใช่ครับ
เวลาไอ้นี่ก็ใส่แว่นได้เลย
ใช่ใส่แว่นก็ก็จะแบบ
ทำไมกูเด็กไก่ คิดฝากหน่อยแล้วก็ให้คนสนใจถ้าไปกินเนี่ยติดต่อได้ทางไหนครับผม
สามารถติดต่อทาง ไอ จี Instagram ของทางร้านก็ได้นะครับหรือว่าจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน Grab ก็ได้ครับหรือว่าจะไปที่ร้านเลยก็ได้ครับผมเดอะสตรีทรัชดาครับข้างล่างเลยชั้นล่างสุดครับฝากด้วยครับ
เห็นแล้วน่ากินมาก
ขอของดาราครับคุณจะเอาของอะไรมาให้แฟนคลับคุณประมูลครับนี่คือ
เป็นไม้กลองที่ผมไว้ซ้อมเองครับ
ฮะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวพี่ไปหาปอกมาสวมเดี๋ยวผมเสร็จเลย
โอ้โหมาประมูลได้เลยในไอจีผมรายได้ทั้งหมดทำบุญทำบุญตามที่น้องคิดบอกว่าอยากไปทำที่ไหนนะครับ
ได้เลยครับ
ผมไม่โกหกครับผมกลัวทัวร์ลงไม้กลองที่เขารับนะครับนี่ลายเซ็นน้องนะครับ จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บคิสหน่อย
ขอบคุณ
จุ๊บนิดนึงจุ๊บจุ๊บนะ
ปากผมเปื้อนไหมครับทุกคน
เริ่มที่เท่าไหร่ดีเริ่มที่เท่าไหร่ดีคุณพูดมาเลย
เริ่มที่เหรอครับ
ราคาเท่าไหร่อ่ะคุณอยากประมูลราคาเท่าไหร่
ผมขอเริ่มที่ห้าร้อยบาทได้ไหมครับ
ห้าร้อยบาทนะครับผมให้ไปทำบุญที่ไหนครับ
ทำบุญกับพวกแบบหมาแมวพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับมูลนิธิสัตว์ได้เลยครับ
มูลนิธิสัตว์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณนะ
ผม ได้ครับ มาประมูลกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้นะครับฝากด้วยนะครับผมช่องแจ็คแฟนฉันนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดกระดอก
ดกระดิ่งครับผมกดแจ้งเตือนครับผม
วันนี้ลาไปก่อนไม่เอาลาไปก่อนเหมือนรายการอะ กูไปแล้วเจอกัน
ครับก็จบไปแล้วกับ ขอของดารานะครับผมอ๋อตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจตอนแรก อ่าเรียกว่าอะไร เดี๋ยวทรงผม อืมตอนแรกก็เขาเรียกว่าไม่ค่อยเข้าใจตอนแรกคิดว่าแบบขอของหมายถึงว่าไปแบบบ้านดาราก็ต้องแบบขอของที่อยากให้หนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือหมายถึงว่าขอของหนึ่งอย่างเพื่อเอาไปประมูลแล้วเอาไปทำบุญเนี่ยผมโอ้ ดีมากๆนะครับผมหัวข้อนี้ดีมากนะครับผมในการ ทำคลิปขึ้นมาโอ้เป็น challenge ที่ดีมากๆนะครับผมเป็นชื่อคลิปที่ดีมากๆก็ challenge นั่นแหละมันคือ challenge ที่ดีมากๆนะครับผมที่คิดที่คิด create ขึ้นมานะครับผมเจ๋ง แล้วก็ วันนี้เราก็ได้บุกบ้านพี่คริสนะครับผมเพราะว่าปกตินี่คือยังไม่เคย ไปเห็นบ้านพี่คริสนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือแบบเราได้เห็น บ้านได้เห็นแมว ได้เห็น ป๋าแจ็คเหรอใช่ไหมป๋าแจ็คใช่ไหมพ่อพี่คริสนะฮะแล้วก็อาม่านะครับผมน่ารักมากอาม่านี่ดูเป็นคนตลกมากนะครับผมเห็น เห็นแกหัวเราะนี่น่ารักมากนะครับผม แล้วก็ได้เห็นของ สะสมก็เป็นพวกเสื้อผ้าของแฟนคลับแล้วก็ของ จิปาถะนะครับผมอืม แล้วก็ได้เห็นที่ชอบ <laughs> มุมคุยกับ แจ็คแฟนฉันนี่คือแบบ เอาแต่แจ็คแต่แจ็คแฟนฉันนี่คือ คือตอนแรกคือแจ็คจะเรียกว่าแจ็คแฟนฉันเพราะติดนะไม่ไม่ไม่อาจจะเรียกว่าแบบพี่แจ็คแฟนฉันอะไรเงี้ยเออจริงๆคือแบบ ดูดูแฟนฉันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คิดว่าเขาตัวเล็กไงคือตอนเราดูเขาตัวเล็กใช่ป่ะ เออก็เลยคิดว่าเขาน้องกว่าน้องกว่าเราใช่ไหมก็เลยเรียกว่าแจ็คแฟนฉันแจ็คแฟนฉันแต่จริงๆแล้วเมื่อกี้นะที่พี่คิดบอกพี่คิดอายุยี่สิบหกแล้วพี่ แล้วแจ็คแฟนฉันอายุสามสิบสองป่ะเออคือแบบ หน้าเขายังเด็กอยู่เลยไม่รู้จริงไม่จริงตอนแรกคิดว่าพูดเล่นเลยเนี่ยแบบ นึกว่าแบบอายุเท่าๆกันเลยแบบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรอย่างงี้เลย เนี่ยผมคือแบบ อายุอายุเยอะขึ้นแต่ว่าหน้าตาหรือว่าความน่ารักคือยังอยู่แบบเท่าเดิมเนี่ยผมยังน่ารักนะฮะ ก็ เป็นเคมีที่เข้ากันมากๆนะผมพูดกันนี่คือแบบปั๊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 บเนี่ยผมแล้วก็มีร้องเพลงด้วยกันนะครับผมร้องเพราะมากนะครับผม มีส่งให้กันนะฮะโอ้พี่แจ็ค ก็ร้องดีมากๆ แล้วก็คิดพี่คิดก็ร้องดีมากๆนะฮะ แล้วเจ้าแมวก็ร้องดีมากไม่ใช่นะฮะ <laughs> ไอ้เจ้าสฟิงค์คนคนคนประตูอยากออกอยากออกอยากออกไปแล้ว แต่ว่ามัฟฟินใช่ไหมชื่อมัฟฟินปะ ตัวนี้จะนิ่งมากแล้วก็น่ารักนะไม่ส่งไม่ค่อยส่งเสียงเลย <laughs> สฟิงค์ต่างกับสฟิงค์ที่สฟิงค์บอกออกไปหน่อยออกไปหน่อยนะครับผม แล้วก็มัฟฟินนี่ตาตาหวานมาก โอ้โหคือแบบเห็นแล้วแบบขาเขาก็สั้นด้วยนะ ไม่ได้ยาวแบบไม่ได้ยาวแบบแมวทั่วไปอะเออขาขาแบบสั้นๆหน่อย น่ารักมากนะฮะเป็นสัดส่วนที่น่ารักมาก ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจเลี้ยงแมว <laughs> แต่ว่าแมวก็ กลัวมันจะอยู่ไม่เฉยกลัวมันจะออกไปเที่ยวข้างนอกแบบ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแมวเลี้ยงแมวก็อาจจะต้อง ปล่อยแมว เออแล้วห้องเราแบบสี่เหลี่ยมอะห้องเราสี่เหลี่ยมเราจะเลี้ยงได้ไหมเนี่ย เออแล้วกลัวแบบไปทำงานแล้วก็กลัวจะไม่มีคนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแบบ อ่ายากมากเลย แล้วก็จะเลี้ยงหมา อ๋อเดี๋ยวค่อยคิดกันนะครับผมแล้วก็ได้เห็นมุมที่แบบพี่คิดคุยกับพี่แจ็คมาเรื่องสาวนะฮะเรื่องสาว <laughs> แล้วก็มีเรื่องทะลึ่งต่างๆนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าน่ารักมากถือว่ารู้กันนะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ตลกมากๆนะครับผมชอบมากๆก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมก็ถ้าชอบกดกระดิ่งได้นะครับผมกดกระดิ่งแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ไว้เจอกัน พรุ่งนี้หรือเปล่านะครับผมไว้เจอกันครั้งหน้า <laughs> ดีกว่า ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับผมไว้เจอกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ